สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 10 เดือนมิถุนายน อย่าลืมนะครับในส่วนของตัวคอร์สเรียนทองคำใครสนใจแอดไลน์ ID ด้านล่างได้เลยนะคอร์สนี้มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นคอร์สเรียนอาจารย์พี่หมีนะครับเกี่ยวกับดัชนีหุ้นเป็นสินทรัพย์ทางเลือกใครสนใจ ID เดียวกันเลยครับ VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน Forex for You นะครับกับ PROMOTION ใหม่ชิงทองคำมูลค่ากว่า 10,000 US ดอลลาร์ใน PROMOTION สะสมแต้มแลกทองคำการรายงานข่าวสารในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเย็นวันนี้โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับโดยในส่วนของตัวออสเตรเลียนิวซีแลนด์ยังคงอยู่บริเวณที่หน้าของตารางขณะที่ตัวของสกุลเงินปอนด์ครับทุกท่านวันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่วันที่ดีของปอนด์อีกแล้วนะครับมีการปรับตัวร่วงลงมาเนี่ยเพราะว่าไปเจอประเด็นปมความขัดแย้ง Brexit นะครับการเจรจาทางด้านของไอร์แลนด์เหนือเนี่ยยังตกลงกันไม่รู้เรื่องนะครับนักทุนสำนักข่าวมีการแจ้งเข้ามาว่าในเร็วๆนี้เนี่ยประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะเข้ามานะครับให้ความช่วยเหลือนะครับพูดง่ายๆช่วยเจรจาซึ่งทางฝั่งของสหภาพยุโรปเนี่ยก็ยินดีนะครับที่อยากจะให้มาช่วยเจรจาช่วยไกล่เกลี่ยให้แต่ทางฝั่งของสหราชอาณาจักรเนี่ยเราต้องติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวนี้เนี่ยทางฝั่งนั้นเขาจะพอใจหรือเปล่าแต่อย่างไรก็แล้วแต่นักลงทุนถ้าเกิดว่าตัวของการตกลงเนี่ยที่ไอร์แลนด์เหนือยังตกลงกันไม่รู้เรื่องแบบนี้นะครับสกุลเงินปอนด์ต่อให้ฟื้นได้เนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปเนี่ยมีสถานะคล้ายๆกับในช่วงที่ มีการเจรจา Brexit หลายๆท่านยังจำได้ใช่ไหมครับตั้งแต่ปี 2017 18 19 สกุลเงินปอนด์ดีได้นิดนึงพอเจอเรื่องการเจรจาที่ไม่ประสบผลสำเร็จก็มีการปรับตัวร่วงลงมาอยู่ดีตอนนี้คล้ายคลึงกับตอนนั้นเลยเพียงแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้เรียกว่า Brexit เฉยๆเราจะเรียกว่าเป็น post Brexit ครับนักลงทุนติดตามกันต่อไปนะครับขณะที่สกุลเงินยูโรยังคงปรับตัวอ่อนค่านะครับแต่ก็ไม่ได้อ่อนมากมายนะนักลงทุนเรียกได้เลยว่ายังรอข่าวในช่วงเวลา 18:30 น.นี้ครับซึ่งเดี๋ยวจะมีการประกาศในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยขออภัย 18:45 น.นะครับ 6 โมงเย็นของบ้านเราครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลข CPI สำคัญมากๆเลยของอเมริกาในค่ำคืนนี้สำนักข่าวส่วนใหญ่แจ้งว่าราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาในวันนี้นะครับเป็นเพราะว่าเขาคาดหวังตัวเลข CPI คืนนี้นะครับดัชนีราคาสินค้าและบริโภคของอเมริกาเนี่ยก็จะออกมาดีครับนักลงทุนก็อาจจะทำให้ยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็กดดันทองคำอย่างตอนนี้นะครับขณะที่ผมเห็นภาพอยู่ในขณะนี้นะครับตัวยิวอัตราผลตอบแทนเนี่ยมีการ bounce กลับขึ้นมานะครับนักลงทุนจากโลที่ทำเอาไว้แถวๆ 1.475% เด้งขึ้นมาเนี่ยจะแตะ 1.5% ซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านจิตวิทยาอีกแล้วนะครับและถ้าหลุดตรงนี้ไปได้เนี่ยมันก็อาจจะสะท้อนนะครับทำให้ราคาทองคำของเรายังไม่ไปไหนก็ได้คือวนเวียนแถวนี้ครับปรับตัวขึ้นบ้างลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างแต่ส่วนมากจะลงซะมากกว่าเพราะว่า Dollar Index เองก็ยังยืนเหนือบริเวณแนวรับโดยรวมในระหว่างวันนะครับยังถือว่ามีพละกำลังฝั่งขาขึ้นนะค่อนข้างเยอะกว่าฝั่งขาลงก็เลยทำให้ราคาทองคำของเราเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาครับต่ำกว่าระดับแนวรับที่สำนักข่าวได้ให้เอาไว้นะครับในช่วงบ่ายนี้ซึ่งก็คือ 1,883 ครับผมก็ต้องมารอลุ้นแล้วนะครับว่าเย็นวันนี้ยูโรจะเป็นอย่างไรถ้ายูโรแข็งค่าดอลลาร์ร่วงอาจจะช่วยพยุงราคาทองคำได้ครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันนี้สวัสดีครับ